สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแอนนาตั้งใจรีโนเวทบ้านแตงโมพร้อมบอกเหตุผลโยงถึงแม่ด้วยแม้ตัวจะจากไปสี่เดือนแล้วแต่ยังคงอยู่ในใจของทุกคนอย่างแตงโมนิดาเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงหลายๆคนต่างโพสต์เรื่องราวระลึกถึงแตงโมอยู่เรื่อยๆเช่นเดียวกับแอนนาเพื่อนซี้แตงโมที่คบกันมานานกว่าสิบเจ็ดปีที่ล่าสุดแอนนาได้โพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าแอนนาหาช่างรีโนเวทบ้านจะทำให้บ้านโมแอนนาออกค่าใช้จ่ายเองจะให้รีวิวแล้วลดราคาหรือยังไงก็ได้นะคะทักแชทติดต่อมาได้เลยค่ะพร้อมทั้งบอกเหตุผลที่รีโนเวทบ้านแตงโมอีกว่าอีกอย่างถ้าบ้านสวยขึ้นแม่เกิดเปลี่ยนใจเก็บไว้มันก็ดีค่ะแอนนายังไม่มีงบมากขนาดนั้นที่จะซื้อต่อค่ะแต่ถ้ามีก็จะซื้อเพราะเสียดายบ้านหลายคนถามว่าช่วยแม่ทำไมแอนนาช่วยโมค่ะโมรักบ้านหลังนี้เพื่อนๆจะทราบดีจะโดนยึดรอบก่อนนางก็สู้จนมีเงินมาจ่ายธนาคารท่ามกลางชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นต่อจำนวนมากท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอทคอม ขอบคุณครับ